ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป haul เกาหลีค่ะ มันคือทริปเกาหลีรอบล่าสุดที่ไปกับแบรนด์ ETUDE แล้วก็ LANEIGE นะคะ
ของที่ได้กลับมาเนี่ยก็ไม่มากไม่น้อยค่ะกำลังพอดี
หรอ
เออแต่ว่าครั้งเนี้ยไม่ได้ช้อปปิ้งล้มละลายมากจริงๆแต่ว่าได้ของมาก็เยอะอยู่อะไรอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มจากแบรนด์ต้นเหตุที่ทำให้เราได้ไปเกาหลีก่อนเลยก็แล้วกันค่ะกับแบรนด์ ETUDE
กรี๊ดค่ะทุกคนกรี๊ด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 
มันเป็นลิปสติก Limited Edition ของโอ
โอ๊ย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 น่าจะลองหรือเปล่าเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้
ฉันเกิดอุบัติเหตุอะโอเค เราจะถืออย่างระมัดระวังนะคะ อันนี้มันคือเป็นลิปสติกลาย Limited Edition ของ ETUDE ซึ่งปลอกของมันน่ะน่ารักมากๆ
ดูดีแต่ละอันคือแบบอยากได้ทั้งหมดเลยซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ
มันคือเป็นอันที่เคยอัปเดตใน Facebook อะค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนที่เกาหลีซื้อมา แล้วก็ได้มาเพิ่มนะคะ โดยไอ้เจ้าลิปที่มันอยู่ด้านในนะคะ มันจะเป็นลิปที่แบบมีความวาวๆนิดนึง คือมันจะไม่ได้เป็นลิปที่แบบเป็นเนื้อ matte หรือว่าเนื้อแน่นๆนะ มันจะเป็นเนื้อแบบบางๆ ใสๆ ทาแล้วจะให้ลุคที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆ
ปกติไอก็จะไม่ค่อยชอบลิปเนื้ออย่างนี้เท่าไหร่หรอกเพราะมันจะสีแบบ ไม่ค่อยติดดี
แต่ปรากฏว่าลิปเนี่ยสวยงามมาก ทาแล้วปากดูสุขภาพดีแบบมีความวาวๆนิดนึงคือชอบเลยอะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ในประเทศไทยเลยนะคะ มีขายแล้วเด้อ
เพิ่งรู้ว่ามีชั้นล่างด้วย Oh my god
คือไม่เคยรู้มาก่อน คือเปิดมาเห็นชั้นเดียวตลอด
คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด
ตายจริง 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 มีความสุขมาก
Life is sweet ว่าแล้วก็ลองทาให้ดูสักสีก็แล้วกันนะคะอันนี้เป็นสีชมพูที่สอยมาจากที่เกาหลีเน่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 ทาไปมันก็จะแบบใสๆเห็นปะ
ให้ความวาวเพิ่มขึ้นอะ มีกลิ่นหอมๆบางๆด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้นะคะ นี่คือ Any Cushion รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมา อันนี้เนี่ยไอได้ลองใช้แล้วตอนอยู่เกาหลีนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีเลยแฮะ มันดีเลย มันดีเลยอะ
เป็น cushion แบบกลางๆ คือวาวกลางๆ ปกปิดกลางๆ สีกลางๆ ไม่ได้ขาวเกินไป ไม่ได้เข้มเกินไป
เฮ้ยมันกำลังพอดี เพราะความที่มันเป็นกลางๆอะคือแบบว่าไม่ได้ปิดแน่นไป ไม่ได้วาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ไอก็เลยชอบมันเลยนะคะ แล้วก็ได้ขนตาปลอมมาด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็น่าจะแอบรู้นะว่าไอชอบขนตาปลอมของ ETUDE มากโดยเฉพาะเบอร์สามกับเบอร์สี่
พอมันติดแล้วมีความปังมาก แต่ว่าไม่ปังแน่นจนเกินไป มันจะมีความยาว มีความหนา แต่แบบไม่ได้งอนเวอร์ มันจะแบบดูมีความเป็นธรรมชาติอะ
แล้วกาวที่เขามีให้ข้างในอ่ะ เฮ้ยมันดีมาก คือไอ้อย่าลืมเอากาวติดขนตาปลอมไปที่เกาหลีครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็เลยต้องไปซื้ออันนี้เพื่อหวังใจว่าจะเอากาวที่มันอยู่ด้านในเพราะมันติดดีมาก
ใครที่ยังไม่เคยลองขนตาปลอมของ ETUDE ขอบอกเลยค่ะว่ามันดีอยากให้ลอง
ได้นี้มาด้วยคือมาสคาร่าคิ้วอันโด่งดังของ ETUDE นะคะ อันนี้คือเบอร์หนึ่ง ซึ่งเป็นเบอร์สีที่แบบกำลังดีเป็นเบอร์ยอดฮิตเลยนะคะ ไม่เข้มไปไม่อ่อนไป Dear Darling Tint tint ในตำนานนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเคยมี tint ของ ETUDE อย่างน้อยหนึ่งอันติดอยู่ที่บ้าน พูดเลยว่าไอ้อะไม่เคยซื้อ นี่คือ tint ของ ETUDE ครั้งแรกที่เคยมีค่ะทุกคน
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันแปลกมากแต่ว่านี่คือครั้งแรกจริงๆสีชมพูเนี่ยเป็นสีชมพูที่แบบมีความน่ารักทอลายดีนะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็แบบเป็นสีแดงในโดมพติเป็นสีแดงอมส้มซึ่งทาที่ปากแบบโอ้สวยงามเวอร์นะคะหอมอะชอบอะ สมัยก่อนยืมเพื่อนใช้ตลอดไม่เคยซื้อเองแต่เคยใช้นะแต่ยืมเพื่อน
ตอนนี้มีเป็นของตัวเองแล้วค่ะ <laughs> กลิ่นหอมอะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะคะ อันนี้คือ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick เป็น stick ที่เอาไว้ไฮไลท์แล้วก็ shading
ปั๊บปั๊บจมูกก็ได้ตรงแก้มก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวที่เอาไว้ทำไฮไลท์ก็ work เลยเหมือนกันเพิ่งเคยใช้ดีนะเนี่ย
แล้วก็ได้อันนี้นะคะ นี่คือเป็นลิปสติก Pink of the Year คือเป็นสีชมพูแห่งปีของ ETUDE หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะ
น่าจะเป็น limited edition ที่ได้เฉพาะคนที่ไปงานนะ เพราะว่านี้ไอได้มาตอนที่ไป Pink Play Concert อ้าวไม่มีสีอยู่ข้างในอ้าวอยู่นี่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 นะคะอ่ามันจะต้องมีการประกอบร่างสร้างตัวขึ้นมา
นี่มีลายเซ็นใครด้วยอ่ะ มีลายเซ็นใครสักคนด้วยก็ไม่รู้อะแต่นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็น Lip Pink of the Year นะคะ แล้วก็มีอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันน่าจะเป็นอายไลเนอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามัน super slim proof แล้วก็เป็น brush liner อ่าอ๋อมันเป็นอายไลเนอร์แบบ super slim อย่างนี้เลย
อันเล็กมากหุยหัวเล็กมากจริงๆหัวเล็กแบบเล็กจิ๋วๆๆๆๆเลยนะคะ
สีก็ดำสนิทติดทนนานหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ลอง และก็ได้อายแชโดว์มาด้วย สอง สีนะคะ เป็นสีมีความทองทองแล้วก็เป็นสีส้มๆ และเห็นไหมมีความลวดลายหัวจงหัวใจปุกปิกที่สุด แล้วก็ได้ Pink Vital Water นะคะ เป็นสกินแคร์แบบพกพา Travel Size อันนี้เขาก็ให้มาด้วยเอาไว้ให้ลองใช้เนาะ ก็จะเก็บไว้ใช้ตอนเที่ยวนะคะ สติกเกอร์ติดเล็บนะคะ มันก็จะมีลวดลายต่างๆ มากมาย ซึ่งน่ารักมากๆเลย สุดท้ายคืออันนี้ค่ะ เป็นกระเป๋ารูปน้องแมวน่ารักมากๆเลย เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วคือมันจุของได้เยอะมาก
คือไอแบบอึ้งใจมากเพราะมันใส่ของได้เยอะมากๆเลยจริงๆนะคะ
อุ๊ยมีหนึ่งอย่าง อันนี้คือเป็น cleansing water ของ ETUDE ค่ะ นี่นี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ลองใช้เลยเลยบอกไม่ได้ว่าเป็นยังไงนะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่สองบ้างนะคะ แบรนด์ Laneige ที่พาไอไปนั่นเองค่ะ
พูดเลยว่าประทับใจมากเพราะว่าได้ไปพักที่โรงแรม Four Seasons โรงแรมสวยสุดๆไปเลยนะคะ
ใครไปเกาหลีแล้วอยากใช้เงินพักโรงแรมแพงๆ ไปพัก Four Seasons เลยค่ะ มันสวยมาก
แล้วไอก็ได้ของกลับมาจาก Laneige เยอะมากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ เริ่มจากอันนี้คือ Water Sleeping Mask กลิ่น Lavender นะคะ เป็นกลิ่น Limited Edition ที่เขาเพิ่งออกมา ปกติมันจะเป็นกระปุกสีฟ้า แต่ว่านี้เนี่ยเป็นกระปุกสีม่วง
ลาเวนเดอร์เราก็จะรู้อยู่แล้วมันทำให้เรานอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแบบสบายมากยิ่งขึ้น
อันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์มากว่าเป็น Sleeping Mask แล้วก็กลิ่นหอมมากแบบหอมผ่อนคลายค่ะทุกคน ได้กลิ่นรู้สึกว่าแบบ
อยากนอนในทันทีนะคะ
แล้วก็ได้นี้มาด้วย นี่คือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะ เป็น Eye Sleeping Mask เป็นเอาไว้ทาตาของเรานอนไปเลย
ปกติเป็นคนที่ขี้เกียจทา eye cream มากที่สุดในโลก
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันหลอกล่อให้ใช้ได้ค่ะ มันจะเป็นแท่งแก้วแบบนี้ แล้วไอ้แท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งเซรามิก ซึ่งมีความเย็น เวลาเราทาลงไปบนแขนเราหรือว่าบนตาเราเนี่ย มันจะมีความเย็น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 มากๆ
เราอะก็ไม่ต้องมาจิ้มนิ้วปาดเปิดวุ่นวายอย่างเงี้ยคือปุ๊บกระปุ๊บแล้วก็ป้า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 แล้วก็นอนได้เลยคือแบบ
เหมาะมากสำหรับคนขี้เกียจอย่างไอซ์ทำให้ไอซ์สามารถใช้ eye cream ได้ขอบคุณ Laneige มากจริงๆนะคะที่ออกอันนี้ออกมา แล้วก็ได้สิ่งนี้มาค่ะ อันนี้คือ Lip Sleeping Mask กลิ่นใหม่ล่าสุดกลิ่น Apple Lime นะคะ คนเราต้องใช้ลิปเยอะขนาดนี้เลยไหมถามใจเธอดู
บอกเลยนะคะว่าไอซ์อะซื้อมาเองสองอันเพราะว่าไปถึงที่เกาหลีก็มีความตื่นเต้นก่อนที่จะเจอกับ Laneige ก็เจอที่ร้านแล้วก็เลยแบบซื้อมาเพราะว่าอยากได้นะคะเดินไปเองสองอันแล้วที่แบรนด์ให้เพิ่มมาอีกสองอัน
ยังไม่พอค่ะ มีกลิ่นวานิลลาแล้วก็กลิ่นเบอร์รี่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เยอะ มากจริงๆทุกคน จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขอฝากร้านของตนเองนะคะ ชื่อว่า party dot selected อยู่ใน Instagram นะคะ
เราจะไว้ปล่อยของที่เราได้มาโดยความไร้สติ อย่างเช่นอันนี้ที่ซื้อมาเองตั้งสองอัน แล้วก็มีปากอยู่ปากเดียวคือแบบจะยังไงล่ะ
ขออนุญาตขายในสิ่งที่ตนเองซื้อมามากจนเกินไปและไม่มีปัญญาใช้หมดทันนะคะ ไป follow กันได้ไม่ได้มีแค่สิ่งนี้นะคะ มีอีกหลายสิ่งเลยค่ะ นี่เป็น sleeping mask ที่ไอทำเองตอนอยู่เกาหลี มันเป็นกลิ่นพิเศษที่ไม่สามารถหาซื้อได้ อันนี้เป็นกลิ่นที่แบบหอมมาก มันคือกลิ่น banana berry หรืออะไร something แต่ว่ามีความกลิ่นเป็นกลิ่นกล้วยๆอ่ะ ซึ่งแบบ
เฮ้ยมันหอมมาก มันหอมมากจริงๆเลยก็ชอบมากเลยนะคะ นี่คือเขาทำเอง
มีสลักชื่อ icepadie อยู่ตรงนี้ด้วย นี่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 เฮ้ยเราไออะก็ได้ทำ two-tone lip bar เป็นสีของตัวเองด้วยนะ แต่ว่าไออะเอามันไปไว้ไหนก็ไม่รู้อะมันไม่อยู่แถวนี้อะมันอยู่ไหนอะมันหายเหรอ แต่มันไม่อยู่แถวนี้เดี๋ยวกลับไปหาที่บ้านก่อนนะ แต่ว่ามีแก๊งนี้ค่ะ นี่คือเป็นสกินแคร์ไลน์ใหม่ล่าสุดที่เขากำลังจะออกของ Laneige นะคะ ชื่อไลน์ว่า Fresh Calming คือเอาไว้ใช้ในตอนเช้าเป็นแบบ Morning Mask ซึ่งตัวนี้นี่แบบมีความอลังการมากปกติมาสก์อะเราก็ต้องใช้ตอนกลางคืนใช่ไหมแต่วันนี้สามารถใช้มาสก์ตอนเช้าได้เลย และเนื้อของมันอะไม่ได้หนักอย่างที่คิดคือสามารถทาไปแล้วก็แบบซึมเข้าผิวได้เลย หน้าเราจะมีความ fresh มากๆนะคะ และบอกเลยว่ากลิ่นอะหอมมาก ไอชอบกลิ่นมาก แล้วสีก็สวยมาก น่าใช้มากๆนะคะ
มีทุกอย่างเลยตั้งแต่เซรั่มโทนเนอร์มาสแล้วก็มีเป็น cleansing gel ยังไม่พอค่ะ มีสิ่งนี้ด้วย นี่คือเป็นโทนเนอร์ ซึ่งเป็นโทนเนอร์ที่อยู่ในรูปแบบแผ่นเรียบร้อยแล้ว เหมือนเขาใส่ทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วอะ
เราก็เอาไว้แบบขึ้นเครื่องบินหรือว่าเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถพกพาแค่เป็นแผ่นๆได้เลย แต่ได้ข่าวว่าสิ่งนี้เนี่ยจะไม่เข้าไทยมีขายที่เกาหลีเท่านั้นนะคะ ได้ cushion มาเพิ่มด้วยนะคะ เป็นของโปรดของเราอยู่แล้วไอใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มี blush on ด้วยค่ะ เป็นสีส้มๆ นมๆ แบบนี้นะคะ มีอายแชโดว์โทนสีแดงๆ สวยมาก เกาหลีมาก แล้วก็อายแชโดว์โทนสีน้ำตาลกันตายที่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา ที่เขียนคิ้วแบบ cushion ก็มา มาสคาร่า อายไลเนอร์ แล้วก็ลิปสติกค่ะ ดูสีสีน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะมีสีส้มมีหนึ่งแท่งด้วยนะคะ แต่ว่าไอหยิบไปใช้แล้วก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้นะคะ
อุ๊ย มี sleeping mask อันจิ๋วด้วยค่ะ แล้วก็มี cleansing oil ด้วย
สุดท้ายคืออันนี้ค่ะ คือ Water Glow Base Corrector นะคะ มันเป็น base ที่ไออะไม่เคยลองใช้มาก่อนเลย แต่ว่าได้ไปลองใช้ที่นู่นแล้วมันทำให้หน้าของเราอะ
มีความเกาหลีมากๆ มีความขาวขึ้นกระจ่างขึ้นเงาขึ้นแบบผิวสวยมาก สมมุติว่าเราจะแบบใส่เสื้อเปิดไหล่เงี้ยเอามาทาๆเลยนะ โอ้โห ผิวสวยงามเวอร์มาก
ต่อกันที่แบรนด์ ทรี ซี อี นะคะ ได้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขามาจะบอกว่ามันน่ารักมาก ๆ เลย คืออันนี้นี่คือเป็น foundation เป็น Mesh Foundation เบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ไอซ์ลองใช้แล้ว
เฮ้ย มันดีมากค่ะยู มีเอาไปใช้ไปทำ how to ให้ดูเหมือนกันนะ อย่าลืมตามไปดูกันนะคะ
คือมันให้การปกปิดที่ดีมากเป็นแบบ foundation อะไรอะแล้วก็เนื้อไม่ได้วาวมากจนเกินไป มันก็เลยแบบโอเคนะคะ ใช้ที่เกาหลีก็รอด ใช้ที่ไทยก็ได้ด้วยนะ
คือดี คือถ้าอยากซื้อซื้อได้เลยเพราะมันดี
แล้วก็มีสิ่งนี้ค่ะ เป็นลิปนะคะ ทรี ซี อี Velvet Cream Lip and Pencil ไอซื้อมา สอง สี เป็น สอง สีที่คิดว่าสวยที่สุดแล้ว ถ้าเกิดจะซื้อนี่ให้ซื้อตามได้สีนี้เลยนะ สีที่ชื่อว่า Focus on Me ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีนูดแบบ nude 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 nude
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีแดงๆ พอใช้ร่วมกันปุ๊บอะมันจะให้ปากเราแบบน่ารักสไตล์เกาหลีมากๆ
อยากให้ทุกคนได้ลองสีนี้กันเพราะรู้สึกว่าเป็นสีที่เข้าได้กับทุกคนนะนูดกับส้มอมแดงนี่คือสวยมาก ส่วนแท่งนี้ชื่อว่าสี Warmy Warmy จะเป็นโทนสีนูดแบบนูดอมส้มอมชมพูยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก คืออันนี้มันจะมีความเป็นนูดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นนูดที่มีสีเข้มขึ้นมาหน่อย และฝั่งนี้ก็จะเป็นสีส้มๆแบบเนี้ย
เป็นสีที่แบบเฮ้ยสวยดูดีสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวไม่ว่าจะผิวเข้มผิวอ่อนก็สามารถใช้ได้นะคะ
แต่แนะนำสี Focus on Me มากกว่ารู้สึกว่าสวยมากเลย แล้วก็ได้กระจกมาด้วยค่ะ กระจกน่ารักมากเลยเป็นแบบพอดีพอดี แล้วก็ได้ Longwear Tattoo Brow Marker มาด้วยนะคะ นี่มันเป็นแบบ Eyebrow Tattoo ที่เอาไว้ทำคิ้วของเราอ่ะให้มันมีความแบบติดทนนานเหมือน tattoo
ไอชอบซื้อมาแล้วจากคราวที่แล้วครั้งนี้ก็เลยมาตุนเพิ่มนะคะ
ส่วนสิ่งนี้คือ glitter วิบวับที่เอาไว้ทำเล็บนะคะ ไอก็สอยมาครบทุกสีเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันวาววับจับใจแล้วสีมันก็เป็นคู่สีที่แบบมีความสวยงามมาก เอาไว้ไปทำเล็บนะคะ เล็บมือเล็บเท้าอะไรเงี้ยก็คือทำได้หมดเลย
กะว่าจะถือไปที่ร้านให้ที่ร้านทำให้นะคะอันเนี้ย
จบ ทรี ซี อี มาต่อกันที่ The Face Shop กันบ้างนะคะ ครั้งนี้เนี่ยสอย Trolls Collection มาเพิ่มค่ะ ดูสิแพ็กเกจมันน่ารักมากเลยอะสิ่งนี้คือเป็น Tone Up cushion นะคะ คือเป็น cushion แบบสีสี เป็นสีส้ม สีเขียวอะไรแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ให้หน้าของเรามีความขาวกระจ่างขึ้น ถามว่าจำเป็นไหมบอกเลยว่าไม่จำเป็นเหมือนของเจ้าหญิงดิสนีย์เป๊ะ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 
แต่อยากได้เพราะว่ามันน่ารักน่ารักไปทั้งหมดทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นพับข้างในคือแบบน่ารักมากจริงๆคือแบบสีสันเยอะมากไอชอบมากก็เลยต้องซื้อมานะคะ
นี่ด้วยนะคะ นี่ก็สีสันน่ารักมากๆ จนต้องซื้อมา แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือได้ใช้ตลอดตลอด เพราะมันเป็นแป้งแบบไม่ผสมรองพื้น แต้มระหว่างวันได้ให้มันแบบหน้าหายมันเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือแบบตุ๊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 บซับมันระหว่างวันได้อะไรได้ แพ็กเกจก็เล็กๆ น่ารักนะคะ ส่วนอันนี้เป็น Oil Clear Smooth and Bright Pack นะคะ ก็คือจะมีสีนิดนึงทำให้แบบเราสามารถ edit หน้าระหว่างวันได้แบบเอ้ยตุ๊บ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 ตรงนี้มันออกไปมันออกไปอะไรเงี้ย เติมระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาจากสนามบินนะคะ นี่คือเป็น cushion ของ Hera ซึ่งเป็น Limited Edition ดูแพ็กเกจมันซะก่อนสิ มีความสีน่ารักแล้วก็มีความปุกปิกมากก็เลยซื้อมาเพราะรู้สึกว่าแบบมันเป็น Limited Edition ฉันต้องได้
แต่ว่าคือ cushion ของ Hera มันก็ดีมากอยู่แล้วไงไอก็เคยใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเอออันเก่ามันก็แห้งๆไปแล้วเนาะซื้อใหม่มากันแล้วกันน่ะ
แล้วก็ได้ลิปสติกมาด้วยค่ะ มันเป็นแบบแพ็กเกจ Limited Edition อ่ะ มันน่ารักมากเลยใช่ปะล่ะ สีข้างในก็เป็นสีโทนส้มๆ สวยงามอร่ามจิตสุดๆ ไปเลย
ก็เลยต้องซื้อมา
Simsa Collection นะคะ ได้มา สอง อย่างค่ะ นี่คือเป็น dry shampoo นะคะ ก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเคเลย ไม่ได้ love มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ใช้ได้โอเคเลย ส่วนอันนี้คือเป็น Photogenic Sun Blur นะคะ
คือมันเป็นครีมกันแดดแบบเอาไว้เบลอเบลอผิวคือทาไปปุ๊บอะมันจะมีความเป็นสีเนื้อเนื้อนิดนึงทาแล้วมันก็จะช่วยเบลอเบลอผิวเราทำให้หน้าของเรามีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะก็ใช้แล้วก็แบบเออก็โอเคก็ชอบเลยดีเลย
ต่อมาคืออันนี้เลยค่ะ จากแบรนด์ History of Who นะคะ อันนี้คือเป็นโฟมล้างหน้า
ซึ่งพูดเลยว่าซื้อเพราะว่าคราวที่ไปเกาหลีเนี่ยลิลลี่นะวิยาบอกว่าโฟมล้างหน้าของเขามันดีแล้วไม่แพงด้วย
นี่ก็ไม่เชื่อเลยว่าแบบเราจะต้องเข้าไปพิสูจน์ด้วยตนเองเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย หลอดนี้เนี่ยใหญ่มาก ราคา หนึ่ง พันสองร้อย บาท มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ มันก็ราคาแบบโอเคเลยก็คิดว่าแบบอ่ะซื้อมาก็แล้วกันอยากรู้ว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าใช้แล้ว เฮ้ย มันดีจริง ๆ ดีจริง ๆ แบบดีจริง ๆ เลยอะชอบเป็นโฟมล้างหน้าที่ใช้อยู่ทุกๆวันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันอยู่ข้างกันตอนไปซื้อโฟมล้างหน้าก็เลยได้สิ่งนี้แถมด้วยนะคะอันนี้คือเป็น brightening gel
มันจะเป็นเจลที่แบบเอาไว้ขัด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 แล้วก็จะออกมาเป็นเหมือนขี้ไคลอะค่ะ คือไอชอบผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
ซึ่งอันนี้พอใช้แบบเฮ้ยมันก็ดีมันก็ชอบอีกเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบซื้อมาด้วย ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นเลย ตอนแรกนึกว่าจะต้องแบบแพงมากไม่มีปัญญาซื้อแน่แต่ปรากฏมันก็แบบเอ้ยก็สามารถซื้อได้อยู่พันหนึ่งพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ของแถมเป็นขวดจิ๋วมาด้วย สอง อันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของจุบจิบจากแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่นสิ่งนี้ซึ่งเป็นอายแชโดว์ของอิฟคืนที่เป็นอันที่ชอบมาก แล้วอันเนี้ยมันก็ลดราคาอยู่ก็เลยซื้อมาพูดเลยไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมแต่ว่าซื้อมาก่อนนะคะ อาจจะไปปล่อยใน Party Selected ก็ได้อ่าแล้วก็มีสิ่งนี้นะคะ เรียกว่าเป็น My Ice Bar คือเป็น Eye Shadow ที่เอาไว้ทาตา พูดเลยว่าอันนี้เนี่ยซื้อมาเพราะพนักงานขายของที่นั้นวอลเวร์มากๆ
มีการลากมาให้ดูลากแล้วลากอีกโชว์แล้วโชว์อีกแล้วแบบอ่ะซื้อให้มันจบๆไปนะคะ
แต่จังหวะที่ซื้ออะเป็นเพราะว่าได้ลองมาบนผิวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วอะมันเย็นค่ะคุณ มันมีความเย็นมันเป็นไอซ์บาร์จริงๆ คือมันเย็นแบบเย็นเลยอะก็คิดว่าแบบมันแปลกดีนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มา มีสำหรับปากด้วยเป็นสีส้มๆ เขาบอกว่าอันนี้ใช้แล้วอะมันจะติดทนนานเหมือนเป็น lip tattoo เลย และก็ได้นี้มาด้วยค่ะ อันนี้นี่คือเป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาของมามอง ซึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อมาสองอัน มันจะมีความเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลิปแท่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความสีนัวมากๆเลย
นี่ดูดิความนูดของมันอะคือแบบ nude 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 แล้วก็ทาง่ายชอบนะคะ
นี่ blush on ของ Sugar Ball ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไอไปเจอที่มันอยู่ในร้านเนี่ยค่ะ ที่ชื่อว่าอลิตาอุ้ม
ไม่ใช่เอเทรียมไม่ใช่อาเทรียมหรือนะคะเป็นแบบอาริตาอุ้มเคยเห็นกันหรือเปล่าไอร้านเนี่ยที่เกาหลีอะอาริตาอุ้มมันมีสิ่งนี้อยู่คือเป็น Sugar Ball cushion Cheek Blush
เฮ้ย ลองเล่น ๆ แล้วมันคือดี มันเป็นสีชมพูที่แบบตอแหลมากๆเลยนะคะ เป็นสีชมพูที่แบบเกินจริงอะเป็นสีชมพูแบบเวอร์อะก็เลยแบบชอบลองซื้อมาใช้ ปรากฏว่ามันดีมากเลยอะมันสีน่ารักมากเลยอะ
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้คือมันดีมากจริงๆมีหลายสีเลยกะว่าจะไปสอยเพิ่มอยู่เหมือนกัน
แต่ส่วนอันนี้เป็นรุ่น Velvet คือเป็นเนื้อแป้งนะคะ ก็สามารถเอาไว้ปัดเติมระหว่างวันได้อะไรได้อยู่ แปรงที่เขามีให้ข้างในก็เป็นแปรงที่นิ่มเลยนะ คือมีสองอย่าง อันนี้เป็นเนื้อ cushion เป็นเนื้อครีมครีมหน่อยกับอันนี้เป็นเนื้อ velvet คือเป็นเนื้อแบบว่าแป้งนะคะ ส่วนอันนี้คือที่เขียนคิ้วของแบรนด์ที่ชื่อว่าเวอร์ยี่สิบสองนะคะ มันก็เป็นที่เขียนคิ้วอย่างเงี้ยเหมือนเป็น marker ใช่ปะแล้วพอเปิดออกมา มันก็จะเป็นหัวเขียนเขียนแล้วก็เป็นมาสคาร่าในหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เขียนเขียนก่อนแล้วก็มาปัดปัดปัดทีหลัง มันก็ให้การติดทนที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถามว่าใช้ง่ายไหมก็ไม่ได้ยากค่ะนะ แต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แล้วก็ได้นี้มาด้วยนะคะนี่เป็น sponge เป็นฟองน้ำของ เอส ปอ ซื้อมาเพราะเป็นสีส้มชอบสีส้มก็เลยซื้อมานะคะ ปกติเคยเห็นไอใช้ฟองน้ำใครแต่งหน้าไหมก็ไม่แต่ถามว่าซื้อมาทำไมเพราะอยากได้บ้า อันนี้คือทิชชู่เปียกที่ซื้อมานะคะ เป็นของ Kleenex แล้วก็มีลายกาเกาด้วยมันน่ารักดีก็เลยซื้อมาตุนไว้นะคะ มีของ ETUDE หลุดมาด้วยอะส่วนอันนี้จากแบรนด์ Moonshot นะคะนี่คือเป็นโฟมล้างหน้าแล้วก็นี่คือเป็นกันแดด อันนี้เนี่ยซื้อมาฝากคุณแฟนแล้วก็คุณน้องชาย เพราะว่าแฟนเนี่ยชอบใช้โฟมล้างหน้าดีๆ ก็เลยซื้อมาฝากนางนะคะนี่เป็นของผู้ชายเลยโดยเฉพาะ ส่วนน้องชายเนี่ยนางตามหาครีมกันแดดที่ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มมากขึ้น ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะต้องดีแน่ๆเดาเอานะคะ ก็เลยซื้อมาฝากเดี๋ยวให้นางลองใช้แล้วก็จะบอกอีกทีว่าดีหรือไม่ดีเนาะแอบดูแพ็กเกจหน่อยละกัน นี่มีความดูดีมีความดูแมนแมน crush ส่วนอันนี้พนักงานบัญชีของที่บริษัทฝากซื้อมานะคะ เป็นอะโลเวล่าซึ่งได้ลองฉีดในร้านแล้วว่ามีความ fresh ขึ้นมากกลิ่นหอมสดชื่นแจ่มใสมากๆ
ใครชอบอะโลเวล่านะคะ นี่ก็ของ Nature Republic มันหอมดีแล้วมันก็ดูเหมือนจะดีด้วยนะ
อันนี้ก็เช่นกัน shimmer powder ของ Skin Food ซื้อมาฝากนะคะ ส่วนอันนี้ Mark Star Wars ของดุดดาวนะคะ นางฝากแล้วก็ลืมเอาไว้ยังไม่ได้เอาคืนนางเลยเลยเอามาห่อไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะอ่ะดุดดาวคืน
อันนี้ก็เป็นมาสก์ที่ได้แถมๆมาจากร้านต่างๆนานานะคะ ที่นั่นเขาชอบแถมมาสก์มากเลย
อันนี้ไม่ใช่มาสนะคะ แต่ว่าเอาไว้แปะเท้า มันจะให้ความเย็นๆ แล้วก็ให้การแบบ
ผ่อนคลายเรามากๆเลย ไอนี่ก็ชอบใช้มากรู้สึกว่ามันแบบเออให้ความผ่อนคลายแบบเวอร์ๆดีอะชอบ
อันนี้เป็นที่แปะหัวนมค่ะ ซื้อมาฝากเพื่อนนะคะ มีเพื่อนนางหนึ่งที่นางชอบแปะหัวนมมากก็เลยซื้อมาฝากนาง
ดูสิมันน่ารักดีอะมีความเป็นดาวๆสีฟ้าๆ
จากแบรนด์ที่ชื่อว่า หกสิบแปด นะคะ มันเป็นแบรนด์ที่ดีมากเลยเพิ่งค้นพบที่เกาหลี ใครผ่านอย่าลืมไปซื้อนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแปรงสีฟันรูปไรอันที่เราซื้อมา ที่เหลือจะเป็นของปุกปิกไร้สาระที่ซื้อมาจาก Line Shop นะคะ อย่างเช่นสติกเกอร์ค่ะ มีความไร้สาระมากๆ แต่ว่าน่ารักมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นสมุดวาดภาพระบายสีซื้อมาฝากผีตานะคะ ที่ปิดตาที่ปิดปากซื้อมาฝากมนทีกนะคะ ที่ทำผมให้เราสวยๆเนี่ยนางชื่อมนทีกค่ะ ส่วนอันนี้ซื้อมาฝากน้องมนนะคะ ที่เป็นผู้ช่วยของไอเองนางอยากได้ก็เลยซื้อมาฝากค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์อะไรก็ไม่รู้ที่มีความน่ารักมากของชูนะคะ ก็เลยซื้อมา
หมดแล้วค่ะ เกาหลีคราวนี้
ไม่ล้มละลายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้ของมาจากแบรนด์เยอะมากๆเลย
ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบเองก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ได้เต็มที่นะคะ วันนี้ไอไปก่อนแล้ว แล้วอย่าลืมไปติดตามชม haul เสื้อผ้าด้วยนะ ได้เสื้อผ้ามาเยอะมากเลย
รับรองว่าฟินแน่นอนสำหรับคลิปนี้ไอไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ